กิจกรรมสร้างสรรค์แสนสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูจิมมี่อีกแล้วนะคะ ในกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ อ่าในสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วย ยานพาหนะใช่ไหมคะอ่าและในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆ ประดิษฐ์รถกันค่ะ เด็กๆ พร้อมทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย
และวัสดุอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ใบงาน สอง สีเทียน สาม กรรไกร สี่ กาว เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
และวิธีการทำนะคะเด็กๆ เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่า และเด็กๆอ่าน คำชี้แจงนะคะ เขาบอกว่าคำชี้แจงตัดทุกชิ้นส่วนแยกจากกัน อ่า เด็กๆสังเกตเห็นอะไรในใบงานคะ เป็นรูปรถใช่ไหมคะ เด็กๆก่อนที่เราจะตัดนะคะ เด็กๆต้องระบายสีก่อนนะคะ
เด็กๆอยากให้รถเป็นสีอะไรนะคะ เด็กๆก็ระบายลงไปเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะเลือกใช้เป็นสีแดงนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะระบายไปนะคะ เด็กๆระบายตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อยากให้รถเป็นสีอะไร เด็กๆก็ระบายลงไปเลยนะคะ
และนี่ก็คือส่วนที่คุณครูจิมมี่ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะตัดทุกชิ้นส่วนนะคะ แยกออกจากกัน โดยเด็กๆจะตัดตามรอยเส้นสีดำนะคะ ด้านนอกนี่นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะตัดให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ เด็กๆต้องใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ ตอนตัดเด็กๆดูนะคะ มันจะเป็นการตัดซิกแซกนะคะ ตัดขึ้น ตัดลง ตัดตามรอย เด็กๆต้องตัดอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่งั้นรอยต่อของเด็กๆอาจจะขาดได้ค่ะ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัดตามรอยนี่เลยนะคะ และนี่ก็คือชิ้นส่วนที่คุณครูตัดได้แล้วนะคะ เด็กๆลองช่วยคุณครูนับสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น นับ หนึ่ง สอง สาม ชิ้นส่วนของเรามีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบ รถกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกเด็กๆเราต้องพับส่วน ที่เป็นด้านข้างของรถเนี่ยนะคะ เป็นรอยต่อของรถ เด็กๆพับลงนะคะ อ่า เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ อ่า เด็กๆพับลงแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการประกอบรถนะคะ อ่า เมื่อเด็กๆพับได้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทากาวนะคะ ทากาวบริเวณนี้นะคะ อ่า โดยคุณครูจะ ปาดกาวเล็กน้อยนะคะ คุณครูจะขอใช้เป็นไม้ที่อยู่ในกระปุกกาวนะคะ ในการทาลงไปค่ะ ปาดกาวเล็กน้อยนะคะ เด็กๆ แล้วก็ทาลงไปเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆทากาวชิ้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆหยิบชิ้นที่สองขึ้นมาเลยค่ะ อ่า เด็กๆดูนะคะว่าส่วนไหนเป็นส่วนหน้า อ่า แล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ ประกอบลงไปเลยนะคะ เด็กๆก็พับงอโค้งลงค่ะ อ่า เพื่อจะได้ติดได้ง่ายขึ้นนะคะ และในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้ค่ะ เมื่อเราติดชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำชิ้นที่สามนะคะ มาทากาวเลยค่ะ และเมื่อทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำติดลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆต้องดูด้วยนะคะว่าส่วนไหนเป็นส่วนหน้า ส่วนไหนเป็นส่วนข้างหลังนะคะ ถ้าเด็กๆอยากประกอบรถได้ง่ายขึ้นนะคะ เด็กๆก็นำวางลงกับพื้นนะคะ แล้วก็กดส่วนรอยต่อด้านในนะคะ กดๆลงไปเลยค่ะ และเราก็ได้ประกอบรถเสร็จแล้วค่ะ และนี่ก็คือรถของครูจิมมี่นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย และนี่ก็คือผลงานที่คุณครูจิมมี่ทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม หรือภาพชิ้นงานของเด็กๆมาที่ทางไลน์กลุ่มได้นะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป เดี๋ยวเด็กๆติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจิมมี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย